นี้พี่ฟังผม
ครับ
คือ
วันนี้ก็เป็นการมาใส่กล่องดิจิตอลนะครับ
เราถูกนายจ้างสั่งพัก นะครับ อันนี้ชัดเจนนะ
เป็นรุ่น S4
นายจ้างจะต้องมีหนังสือรับรองให้เรา
นะครับผม ตัวนี้
กรณีนี้แล้วก็ว่าเราเสี่ยงเราก็ไปตรวจก่อนนะพี่นะพี่ต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย
กล่องเราแอบไว้ข้างหลังนี่นะครับ
บางรักโรงพยาบาล
ก็จะมองไม่เห็นตัวกล่องนะครับ
เจริญกรุงประชารักษ์ก็ได้ของกทมนะหรือโรงพยาบาลกลางก็ได้ของกทม
อันนี้เป็นห้อง หอพักนะครับของเจ๊เจี๊ยบนะครับ
ไปตรวจ พอเราไปตรวจเสร็จปั๊บเนี่ยนะคือตรวจฟรีนะไม่ต้องเสียตังค์นะไปตรวจพอตรวจเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะไม่ทราบผลทันทีเรากลับมารอที่บ้าน
ตรงนี้ก็จะเป็น ภายในห้องนะครับ อันนี้ก็เป็นชุด ที่นอน
เรามารอที่บ้านเขาจะโทรมาแจ้งผลว่าเราติดหรือไม่ติดหรือที่สองนะพอตรวจเสร็จปั๊บ
นะครับ นี่เป็นภายนอกนะครับ หอพักที่นี่วางไว้เป็นระบบดิจิตอลทีวีนะครับ ใส่กับทีวีรุ่นใหม่ นะครับ
นะครับ
อันนี้
ตามที่โรงพยาบาลเขาจะบอกแนะนำให้ถูกต้องมันจะมีวิธีการทราบผลได้อย่างไรที่หนึ่งนะครับ
ทีวีตัวนี้ พอดี มีปัญหาเรื่องการรับสัญญาณนะครับก็เลยต้องใช้กล่อง
สองครับพอนายจ้างสั่งให้พี่หยุดพักงานอย่างนี้
ห้องอื่นจะไม่ได้ใช้นะครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์มีนโยบายมอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านรัฐมนตรีสุชาติ
นี่ก็เป็นการ ช่องนะครับ
บอกว่าไปดูแลผู้ที่มีเป็นประกันสังคมมาตรา 33นะครับว่า
ห้อง33นะครับ
อัปเกรดใหม่ดาวนี่น้ำหอมพรีเมียมด้วย
ก็เหมือนดาวเทียมนะครับ
อันนี้ที่เราต้องพูดถึงกันก่อนเพราะว่าร้านนี้อยู่ใกล้กับบ้านที่เกิดไฟไหม้
PPTV โอเค นะครับ
ก็เลยทำให้เจ้าของร้านขายถังแก๊สฮะเขาต้องเร่งย้าย